ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ตัวอ้วนกลมยังจะมีซิกแพคอีกนะไอเวนเอ้ย ทุกคนรักเราแน่นอน อ้วนกลมมีซิกแพคด้วยไม่อยากจะพูดหรอก ด็อกกี้ ยืนเพื่อนเลยทำอะไรกัน แม่งด็อกกี้กล้ามโต เปลี่ยนจากซิกแพคเป็น one pack ได้ไหมเนี่ย โอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้กันเฮ้ยแบบนี้ต้อง jump scare เว้ย
ที่ผม add คุณเมื่อกี้เพราะให้เขาห่วงเว้ยแล้วเขาไม่ห่วงหัว
น่ารักมาก
ไม่กูเต้นเลยนี่กังฟูแพนด้าเฮ้ย นี่ ลอยเลยเฮ้ยมองหน้ากู จะเอาเปล่า
เฮ้ยทำไมมีแสงอะไรอ่ะ โห
ไอยาชาชาเฮยไอยาชาชาเฮยเป๊ปซี่เบอร์เบอร์ โค้กอร่อยกว่า ตามเลยตามเลย เดินไปไหน เดินไปไหนบักเป๊ปซี่ ตามตาม
ฝนตกไหมแล้วแหละครับ
ตาม ตามเลยโมโหแล้ว
ไม่เคย
แล้วแข่งส่ง มีพี่โอ้ยเอ้ยชิบะโอ้ว้าว
โอ้ยมีก้าวเหมือนกัน
ชิบะชิบะ
พี่เสียงผม
ชิบะพี่ก้า
พี่เสียงผมเหมือนผู้หญิงไหม
เป็นเกย์
เสียงเกย์มากเลยอ่ะพี่คือเสียงพี่เกย์แบบไม่ได้เกย์อ่ะแต่ว่าหญิงเกย์อ่ะเข้าใจปะ
โอ้ยแมวอุ้ม ทำไรอ่ะเต้นด้วยอ่ะดีอ่ะ <laughs> มีแมวมาอุ้มเรา ตื้อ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  สนี่พูดกับแม่อ่ะพูดอะไรนะเอ้ยพูดเว้ยโอ้ยเช็คกี้
เข้าไปได้ไงถามก่อน
เช็คกี้เช็คกี้
ไม่ตอนนั้นเขี้ยวกุดมันยัง
อ้าวสู้เหรอ
เอาไว้ล่ะฮือเอาเปล่า
แล้วก็
เอาเปล่าโอ้ย
สู้มาชิบะ
มาดิมาดิมาดิ นี่ไงเตะเลยนี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยเป็นสกูไม่ดูแล้ว นี่ก็ประมาณตี 4 ตี 5แล้วยังมีคนเล่นอยู่นะครับ
พี่เฮียชิบะ
เฮ้ย อะไรวะ โอ้ยเซเปโต้เต็มไปหมดเลย
The fuck
กินอะไรมาเนี่ยจำมั่มจัง
จำมั่มนี่ขยายตัวโชว์เลย นี่
โอ้ยพี่ชายที่แสนดีของผม
<laughs> What the fuck
ไปอยู่ไหนมาพี่
นี่ลอยเลย พูดมากกว่า
โอ้ย เสี่ยวแวบ
โอ้ย โอ้ย กลุ่มเดิมเลย พอแล้วเห็นจนเบื่อแล้ว เฮ้ย นั่นไงพวก เจอพวกแล้วเจ็ดแปะ ตัวโคตรใหญ่
อ๋อ นี่ที่นี่ Amazing Thailand
โอ้ย เฮ้ย มันยัดอะไรบ้างวะน่ะทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนั้นวะ
Yeah, Amazing Thailand
That's why you are big
Back
big back
คอก
What the hell ทำไมตัวใหญ่ได้ขนาดนี้
อุ้ย
โอ้ย
ต่อยกันได้ปะต่อยกันไหมต่อยกันไหม
โอ้ตัวอย่างเล็กเลยโอ้ไม่ทำร้ายเด็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวจางเลย
ฮะ
แอบเลย
โอ้ยเฮียโอ้กูเป็นคุยเลยเนี่ย ทำไมเนี่ยพี่โอ้ต่อย
หูจะแตก อุ้ยได้ไง เมื่อกี้เจอแม่ใหญ่ รอบนี้เจอพ่อใหญ่ พ่อใหญ่โชว์กล้าม คอนเซปต์ดี โชว์กล้ามโอ้ย หัว pyramid head ด้วย What the fuck
เฮ้ยพี่เกกันทำไมอ่ะตรงเนี้ยทำเลยแล้วพี่
ไม่เจ็บหรอ ไม่คางกันเลยเหรอ ไม่คางกันเลยเหรอ โอ้ไม่มีเสียงคางกันเลยเหรอ
พี่
แล้วเนี่ยทำอะไรกัน ปวดท้องเฮ้ยทำไมเขาไม่พูดกันเลยวะ ไม่ก็มีเยอะนะ แต่ว่าเขาไม่พูดกันเลยเขาพูดแค่อยู่ตรงนี้ แล้วตรงอื่นเขาไปอยู่ไหนอ๋อ อยู่ตรงนั้นนี่เอง แบบนี้ต้องเดินไปดู อยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ มาแล้ว
You're making fun of me.
Oh my god.
Oh my god.
Are you a bully?
Bobby Dago.
Oi.
No ale się po prostu się normalnie.
Wait. Oi.
Why is it kind of the same but at the same time it's kind of different?
Look how handsome I am.
เนี่ยหุ่นที่ผมอยากได้ไอ้เชี่ยแล้วดูคนดูแล้วดูตัวผมดิยังอย่างอ้วนเลย นี่ขยายเลย ของผมไม่งออกข้างว่ะดู
How handsome I am.
หุ่นที่ผมอยากได้ แต่ผมไม่ได้หุ่นแบบนั้น
Widowy, this is Widowy, my new outfit, yeah.
Wait,
Widowy.
Why
เป็นหมาให้หมด
Oh my god.
Oh my god, my emo outfit.
เดินหนีเลย เปลี่ยนให้ทุกคนเป็นหมาแล้ว เราก็ไปดีกว่า เฮ้ย นี่ไง ตรงนี้พูดกันอยู่
โอเคงั้นรอแป๊บ
เฮ้ย ถ้าผมสลับร่างคนนี้จะเกิดอะไรขึ้นวะ
กลัวกลัวกลัวหมาช่วยด้วย อุ้ย thank you.
ทำไมหมาเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไมหมาหน้าตาแม่งแบบแม่งเหลียกหมาหรือก้างวะเนี่ย
My your father.
Oh, Pattaya.
Bro, what the
Wait, Pattaya, right?
Your mother or you?
Pattaya, right? Pattaya is quite close to Bangkok.
Oh.
It's very, very close to Bangkok. So
เอางงกลายเป็นหมา
Bro, it's close.
เฮ้ยมึงทำไมตัวกูเป็นเนี้ย
He in Pattaya. Yo, call me. Call me.
If it's near
Call me.
Bangkok,
Oh, jeez.
Good to meet you.
Oh, I can't hear you.
Call me.
Hi.
He's in Pattaya. He's in Pattaya.
Oh, jeez.
I can't hear you guys.
Bro, there's so many dogs.
There's so many dogs.
Dog.
มึงอุ้มกูดิ
เฮ้ย นายเป็นใครนะนายเอาอวตารหนูอ้วนเราคืนมา
เฮ้ยพี่ไม่เคยเห็นช้างเหรอพี่ ว้าว
อุ้ยหมาที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยใคร เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ไอ้โลกนี้แม่งมีแต่หมาแล้วดูหมาที่กูเป็นดิอ่ะ ทำไม หมาที่กูเป็นต้องอุบาทกว่าคนอื่นวะแม่งเสียใจอ่ะ
พี่โปลิโอพี่
เดี๋ยวพี่ดีนะน้อง พี่ดีนะ
หมา
ไอ้เหี้ยหมาเหี้ยยืนสองขา
หมาทุกสปีชีส์อ่ะ
เดี๋ยวพี่ดีจัดเลยนะ
ไม่พี่ ทำไมพี่ต้องมารังแกผู้เล่นด้วยพี่
ไม่ทำไมต้องมารังแกกูที่เป็นผึ้งไงไอ้เหี้ย
อะไรพี่ผมเป็นเพื่อนพี่เหรอ
เอ้าเหี้ยนี่หมาอีกตัวอะไร
เอาเฮ้ยเอา
เลยครับ เฮ้ยเหี้ยทำไมคนอื่นดูดีจังวะ ทำไมคนอื่นดูดีไป ทำไมกูเหี้ยขนาดนี้อ่ะ
ดูดีอ่ะพี่โย่งกว่าเพื่อนเลย
มึงมาอยู่กับกูนี่มะหมาแปลก
อีนัทอุ้ยอะไร
พี่ว่าพี่ดูเนี่ยทำได้ไง
อย่าอ่อนนะ
ไม่น่ากลัวที่น่ากลัวชิบหาย
พี่ดูนี่เนี่ยคือนี่พี่เชื่อผม
แล้วพี่
ไอ้เหี้ยหน้าเปรี้ยว ทำไมหน้าเบี้ยว ไม่ก่อนที่พี่จะพูดดูตัวผมด้วยเนี่ย แม่งไอ้เหี้ย ขาก็สั้น
หน้าตาโคตรอุบาท
หลังก็หักไอ้เหี้ย
พี่ดูตาพี่เห็นตา
พี่เป็นหมาพี่เขาเป็นด้วยได้ไหมพี่
ปกติก็เป็นหมาอยู่แล้วไม่ใช่ครับ
เนี่ย pariwat เนี่ย
เอา
หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับหยอกเล่น
เอ้ยเจ๋งพี่
พี่ช่วยเปลี่ยนผมมาเป็นร่างอื่น